สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแคมปัสเหรียญดีดมาสไรเดอร์รีไวซ์ตั้งแต่เบอร์ที่ หนึ่ง จนถึงเบอร์ ห้าสิบ เนี่ยก็สามารถกดที่ตัว i ตรงนี้เพื่อที่จะไปดูคลิปแคมปัสเหรียญดีดมาสไรเดอร์รีไวซ์ตั้งแต่เบอร์ หนึ่ง จนถึงเบอร์ ห้าสิบ ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาต่อกันเลยนะครับก็เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยรีวิวไปตั้งแต่เบอร์ หนึ่ง จนถึงเบอร์ ห้าสิบ ใช่ไหมคลิปนี้ก็จะมารีวิวตั้งแต่เบอร์ ห้าสิบเอ็ด จนไปถึงเบอร์ หนึ่งร้อยนะโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา White Stamp Rex เบอร์ ห้าสิบเอ็ด นะครับเป็นเหรียญธรรมดา White Stamp Rex เนี่ยก็เป็น White Stamp ที่ Mask Rider Revice และ Vice ก็ใช้แปลงร่างเป็นร่าง Rex Genome นั่นเองนะครับเหรียญต่อมานะครับก็เป็น White Stamp Kong เบอร์ ห้าสิบสอง เป็นเหรียญธรรมดานะครับ White Stamp Kong เนี่ยก็เป็น White Stamp ที่ Mask Rider Revice กับ Vice เขาใช้แปลงร่างเป็นร่างคอง Genome นะครับร่างที่มันคล้ายๆกับโวซี่นั่นแหละนะ White Stamp Megalodon เบอร์ ห้าสิบสาม เหรียญธรรมดาก็เป็น White Stamp ที่ Mask Rider Revice กับ Vice เขาใช้แปลงร่างเป็นร่าง Megalodon Genome นะครับร่างที่มันคล้ายๆกับดีเคดนั่นแหละเหรียญต่อมานะครับก็เป็น Mask Rider Revice เบอร์ ห้าสิบสี่ นะครับเป็นเหรียญธรรมดานะครับ Mask Rider Revice เนี่ยก็เป็นร่างที่พัฒนาต่อมาจากร่าง Mask Rider Jack Revice นั่นเองนะ White Stamp Barit Rex Genome เบอร์ ห้าสิบห้า ก็เป็น White Stamp ที่ Mask Rider Revice กับ Vice เขาใช้แปลงร่างเป็น Mask Rider Revice Barit Rex Genome แล้วก็ Mask Rider Vice Barit Shield นั่นเองนะเหรียญต่อมาก็เป็นเหรียญทองนะครับ Mask Rider Live Mask Rider Evil เบอร์ ห้าสิบหก เป็นเหรียญทองในรูปก็จะมี Mask Rider Live แล้วก็ Mask Rider Evil นะครับเหรียญต่อมาเป็น Enemy Dead Man Gift Demos เบอร์ ห้าสิบเจ็ด นะครับเหรียญนี้เนี่ยก็จะมีความเหมือนกับเบอร์ที่ แปด นะรูปมันจะเหมือนกันเลยอ่ากับเบอร์ที่ แปด แต่ว่าชื่อนี่จะไม่เหมือนกันเบอร์ แปด เนี่ยมันจะเขียนว่า Gift Demos เฉยๆนะส่วนเบอร์ ห้าสิบเจ็ด เนี่ยมันจะเขียนว่า Enemy Dead Man Gift Demos นะครับถ้าใครได้ไปแล้วเนี่ยก็อย่าเขวี้ยงทิ้งนะครับคือตอนแรกผมได้มาผมก็เกือบจะเขวี้ยงทิ้งเหมือนกันนะแต่พออ่านดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็คนละเหรียญกันนะ <laughs> โอเคเหรียญต่อมาเป็น Mask Rider Revice Kamakiri Genome เบอร์ ห้าสิบแปด นะครับเป็นเหรียญธรรมดา Kamakiri Genome เนี่ยก็เป็นร่างที่มีต้นแบบมาจาก Mask Rider ไกมุนั่นเองนะ Mask Rider Vice Mammoth Genome เบอร์ ห้าสิบเก้า นะครับเป็นเหรียญธรรมดา Mammoth Genome เนี่ยก็มีต้นแบบมาจาก Mask Rider Deno นั่นเองนะอันนี้เป็นร่างของ Vice เหรียญต่อมาก็ยังอยู่กับร่างของ Vice นะครับ Mask Rider Vice Kamakiri Genome เบอร์ หกสิบ นะครับ Kamakiri Genome เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันมีต้นแบบมาจาก Mask Rider ไกมูนั่นเองนะ Mask Rider Evil Jackal Genome เบอร์ หกสิบเอ็ด นะครับเป็นเหรียญธรรมดานะครับก็เป็นร่างของ Mask Rider Evil ที่ใช้ White Stamp Jackal ในการแปลงร่างนะครับร่างนี้ก็น่าจะเป็นการใช้พลังความเร็วนะครับ Mask Rider Demon Mogura Genomic เบอร์ หกสิบสอง นะครับก็เป็น Mask Rider Demon ที่ใช้พลังของ White Stamp Mogura นะครับ Mogura นี่ก็คือตัวตุ่นนะนะเวลาใช้ ไวสแตมโมกุระเนี่ยแขนของ มาสไรเดอร์เดมอนส์เนี่ยก็จะกลายเป็นสว่านนะครับเพื่อที่จะใช้ในการต่อสู้นั่นเองนะ มาสไรเดอร์เอวิลแบทจีโนมเบอร์หกสิบสามนะครับเป็นเหรียญธรรมดานะครับก็เป็นมาสไรเดอร์เอวิลร่างแรกนั่นเองนะมาสไรเดอร์แจนเลิฟคอฟคูจากูจีโนมเบอร์หกสิบสี่นะครับเป็นเหรียญธรรมดานะครับในรูปเนี่ยก็จะไม่เห็นว่ามีอาวุธอะไรเลยนะคืออาจจะเป็นเพราะเหรียญมันเล็กเกินไปนะคือถ้าเป็นคูจากูจีโนมเนี่ยก็น่าจะเป็นการใช้ใบพัดในการต่อสู้นะมาสไรเดอร์รีวายเร็กจีโนมเบอร์หกสิบห้านะครับก็เป็นเหรียญธรรมดา Rex Genome เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับก็เป็นร่างแรกนั่นเองนะ Mask Rider Revice Volcano Rex Genome เบอร์หกสิบหกนะครับเป็นเหรียญธรรมดา Volcano Rex Genome เนี่ยก็เป็นการใช้ White Stamp Volcano Rex กับ Baris Rex White Stamp ในการแปลงร่างนั่นเองนะ Mask Rider Aguilera Queen Bee Genome เบอร์หกสิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญธรรมดานะครับก็เป็น Mask Rider ที่ Aguilera เขาแปลงร่างนั่นเองนะ Mask Rider Vice Kong Genome เบอร์หกสิบแปดก็เป็นเหรียญธรรมดานะครับเป็นร่างที่ Vice เขาแปลงร่างโดยใช้ White Stamp Kong นะครับร่างนี้ก็จะมีต้นแบบมาจากโปเซ่นั่นเองนะ Mask Rider Live เบอร์หกสิบเก้าเหรียญธรรมดาก็เป็นร่างแรกของ Mask Rider Live นะครับ Mask Rider Jan Love Corp Turtle Genome เบอร์เจ็ดสิบนะครับก็เป็น Mask Rider Jan ที่ใช้พลังของ White Stamp Turtle นะครับ White Stamp Turtle นี่ก็เป็น White Stamp ที่สามารถเรียกบาซูก้าออกมาใช้ได้นะ Mask Rider Evil Bat Genome เบอร์เจ็ดสิบเอ็ดเหรียญธรรมดาก็เป็น Mask Rider Evil ร่างแรกนั่นเองนะ Mask Rider Revice Rex Genome เบอร์เจ็ดสิบสองเหรียญธรรมดาในรูปก็จะเป็น Mask Rider Revice ที่กำลังถือขวานอยู่นั่นเองนะ Mask Rider Well เบอร์เจ็ดสิบสามนะครับเป็น Mask Rider ที่แปลงร่างโดยอิคาราชิเคนตะหรือว่าพ่อของพระเอกนะครับ Mask Rider คนนี้นะก็ปรากฏตัวมาในตอนที่ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็มีภาคแยกเป็นของตัวเองด้วยนั่นก็คือ Revice Legacy Mask Rider Well นะครับซึ่งจะเป็นเรื่องราวของอิคาราชิเคนตะตอนที่ยังหนุ่มๆนะครับซึ่งภาคแยกของ Mask Rider ตัวนี้เนี่ยก็จะมีจำนวนตอนอยู่ทั้งหมด ห้า ตอนด้วยกันนะครับ Mask Rider Vice Putera Genome เบอร์เจ็ดสิบสี่นะครับเป็นเหรียญธรรมดาก็เป็นร่างที่มีต้นแบบมาจาก Mask Rider Fight นั่นเองนะครับแต่ว่าของ Vice เนี่ยก็จะเป็นยานพาหนะนะครับ Mask Rider Vice Jackal Genome เบอร์เจ็ดสิบห้าเหรียญธรรมดาก็เป็นร่างที่มีต้นแบบมาจาก Mask Rider Ex-Aid นะครับแต่ว่า Vice เนี่ยก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดนะนะ Mask Rider Holy Light เบอร์เจ็ดสิบหกเป็นเหรียญธรรมดาก็เป็นร่างสุดยอดของ Mask Rider Live นั่นเองนะครับเหรียญต่อมาเป็น Mask Rider Jack Revice เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเป็นร่างที่ใช้ Rolling White Stamp ในการแปลงร่างนะครับร่างนี้เนี่ยก็เป็นร่างก่อนร่าง Revice นะเพราะว่า Revice เนี่ยมันเป็นร่างที่พัฒนาต่อมาจากร่าง Jack Revice นะนะ Mask Rider Vice Baris Shield เบอร์เจ็ดสิบแปดนะครับก็เป็นร่างที่ใช้ Baris Rex White Stamp ในการแปลงร่างนะครับว่าของ Vice เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงแค่ การใช้โล่นะ มาสไรเดอร์รีไวซ์เบอร์ เจ็ดสิบเก้า นะครับเหรียญธรรมดาร่างนี้ก็เป็นร่างที่พัฒนาต่อมาจากร่างแจ็ครีไวซ์นั่นแหละนะ มาสไรเดอร์รีไวซ์ Eagle Genome เบอร์ แปดสิบ เหรียญธรรมดาก็เป็นร่างที่มีต้นแบบมาจากมาสไรเดอร์ดับเบิลนั่นเองนะมาสไรเดอร์ไลฟ์แจ็คเคิลจีโนมเบอร์ แปดสิบเอ็ด นะครับเป็นเหรียญธรรมดาเป็นการใช้ไวท์สแตมแจ็คเคิลในการแปลงร่างมาสไรเดอร์แจนมาสไรเดอร์อากิเลล่าเบอร์ แปดสิบสอง เหรียญทองนะครับในรูปก็จะมีมาสไรเดอร์แจนแล้วก็มาสไรเดอร์อากิเลล่ายืนคู่กันนะนะมาสไรเดอร์เอวิลิตี้ไลท์เบอร์ แปดสิบสาม เหรียญทองก็เป็นร่างที่พัฒนาต่อมาจากร่างโฮลี่ไลท์นะครับก็ถือว่าเป็นร่างที่ย้อมร่างโฮลี่ไลท์มาอีกทีหนึ่งนะนะคือร่างนี้มันปรากฏตัวออกมาช่วงท้ายๆแล้วนะครับเราจะได้เห็นมาสไรเดอร์เอวิลิตี้ไลท์ช่วงท้ายๆแล้ว Wolf Deadman Riot เบอร์ แปดสิบสี่ เหรียญธรรมดาก็เป็นร่างปีศาจของฮูลิโอนั่นเองนะ มาสไรเดอร์ไวส์ไลออนจีโนมเบอร์ แปดสิบห้า เหรียญธรรมดาร่างนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้ไวส์แตมไลออนในการแปลงร่างนะครับซึ่งก็มีต้นแบบมาจากมาสไรเดอร์คูกะนั่นเองนะไวส์แตมบราคิโอเบอร์ แปดสิบหก เหรียญธรรมดาก็เป็นไวส์แตมที่มาสไรเดอร์รีไวกับไวส์เขาใช้แปลงร่างเป็นบรากิโอจีโนมนั่นเองนะร่างที่มันคล้ายๆกับ จี โอ นั่นแหละ Queen Bee Deadman เบอร์ แปดสิบเจ็ด เหรียญธรรมดาก็เป็นร่างปีศาจของอากิเลล่านั่นเองนะมาสไรเดอร์รีไวส์เบอร์ แปดสิบแปด เหรียญธรรมดาก็เป็นร่างที่พัฒนาต่อมาจากร่างแจ็ครีไวส์นั่นเองนะมาสไรเดอร์รีไวส์นีโอบัตตะจีโนมเบอร์ แปดสิบเก้า เหรียญทองก็เป็นร่างที่ใช้นีโอบัตตะไวส์แตมในการแปลงร่างนะครับร่างนี้ก็จะมีความคล้ายกับมาสไรเดอร์เซโรวันนั่นเองนะตัวนี้ไม่ใช่มาสไรเดอร์นะครับคริมสันเวลเนี่ยไม่ใช่มาสไรเดอร์นะครับคือผมไปหาอ่านในวิกิพีเดียแล้วนะมันไม่มีนะครับมาสไรเดอร์คริมสันเวลเนี่ยคือคริมสันเวลเนี่ยมันเป็นร่างแปลงของเวลนะครับเวลเนี่ยก็คือปีศาจของอิการาชิเกนตานะครับซึ่งคริมสันเวลเนี่ยก็เป็นร่างของเวลที่ปรากฏตัวออกมาช่วงท้ายๆเลยนะคือปรากฏตัวออกมาสู้กับมาสไรเดอร์เดสตรีมแค่ตอนเดียวเองนะซึ่งคริมสันเวลเนี่ยก็จะเป็นร่างแปลงของเวลที่ใช้คริมสันเวลไวท์สแตมในการแปลงร่างนั่นเองนะซึ่งคริมสันเวลไวท์สแตมเนี่ยก็จะมีความคล้ายกับ Rolling White Stamp ของแจ็ครีไวส์นั่นเองนะซึ่งเหรียญนี้เนี่ยผมก็จะขอเรียกว่าคริมสันเวลแล้วกันนะเพราะว่าคริมสันเวลเนี่ยมันไม่ใช่มาสไรเดอร์นะครับคริมสันเวลเบอร์ เก้าสิบ เหรียญทองมาสไรเดอร์ไวส์นีโอบัตตาจีโนมเบอร์ เก้าสิบเอ็ด เหรียญทองนะครับร่างนี้ก็จะเป็นการใช้ไวท์สแตมนีโอบัตตาในการแปลงร่างนะครับมีต้นแบบมาจากมาสไรเดอร์เซโรวันนั่นเองนะมาสไรเดอร์เฮ้ยเดี๋ยวนะก็เขียนผิดหรือเปล่าเนี่ยคือมันไม่ใช่รีไวบาริเร็กจีโนมนะครับแต่ว่ามันเป็นรีไวโวเคโนเร็กจีโนมนะเออแต่ในเหรียญก็เขียนว่ารีไวบาริเร็กจีโนมนะเพราะงั้นแล้วเนี่ยผมขออ่านว่ารีไวโวเคโนเร็กจีโนมแล้วกันนะมาสไรเดอร์รีไวโวเคโนเร็กจีโนมมาสมาสไรเดอร์ไวส์บาริเร็กจีโนมเบอร์ เก้าสิบสองนะครับเป็นเหรียญทองนั่นเองนะในเหรียญก็เขียนผิดอ่าเหรียญนี้เขียนไม่ผิดนะครับมาสไรเดอร์รีไวโวเคโนเร็กจีโนมเบอร์ เก้าสิบสาม เป็นเหรียญธรรมดานะครับร่างนี้ก็จะเป็นการใช้ไวส์แตมโวเคโนกับไวส์แตมบาริเร็กในการแปลงร่างนะครับมาสไรเดอร์รีไวแคนคารูจีโนมเบอร์ เก้าสิบสี่ เหรียญทองก็เป็นร่างที่ใช้ไวส์แตมแคนคารูในการแปลงร่างนะครับร่างนี้ก็ มีต้นแบบมาจาก Mask Rider Build นั่นเองนะ Mask Rider Ultimate Revice เบอร์ เก้าสิบห้า เป็นเหรียญทองนะครับ ซึ่ง Ultimate Revice เนี่ยก็เป็นร่างสุดยอดของ Mask Rider Revice นะครับ Mask Rider Ultimate Vice เบอร์ เก้าสิบหก นะครับ ก็เป็นร่างสุดยอดของ Mask Rider Vice นะครับ เป็นเหรียญทองซะด้วย เออ เหรียญนี้มันเกรียนใช้ได้เลยนะ Mask Rider Invisible Jan เบอร์ เก้าสิบเจ็ด เหรียญทองก็เป็นร่างสุดยอดของ Mask Rider Jan นั่นเองนะ Mask Rider Revice Mask Rider Vice เบอร์ เก้าสิบแปด เหรียญทอง ในรูปก็จะเป็น Mask Rider Revice กับ Vice ร่างแรกนะครับ หรือว่าร่าง Rex Genome นั่นเองนะ Mask Rider Revice เบอร์ เก้าสิบเก้า เหรียญทอง ในรูปก็จะเป็น Mask Rider Revice ร่างแรกนะครับ หรือว่าร่าง Rex Genome นั่นเองนะ Ultimate Revice เบอร์ หนึ่งร้อย เหรียญทอง ในรูปก็จะเป็น Ultimate Vice กับ Ultimate Revice นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของแคมปัสเหรียญดีด Mask Rider Revice ตั้งแต่เบอร์ ห้าสิบเอ็ด จนถึงเบอร์ หนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมาทำการนับเหรียญ Mask Rider Revice ตั้งแต่เบอร์ หนึ่ง จนถึงเบอร์ หนึ่งร้อย ให้ทุกคนได้ดูได้ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ